ทำไมใน MV ถึงได้เป็นฝ่ายเสียงคะ นั่นน่ะสิตอนแรกก็งงตอนแรกอะไม่ได้เป็นฝ่ายเสียงค่ะตอนแรกที่ที่ครั้งแรกเลยที่ได้ฟังในห้องพร้อมกับทุกคนที่วันแรกที่เขามาพูดเกี่ยวกับ MV ว่าจะเป็นแนวไหนใช่ไหมคะหนูได้อยู่กับพี่เชอร์อีกคนคือฟอนหรือเปล่าไม่รู้ที่แบบว่าให้เป็นผู้จัดการกองอะค่ะที่แบบว่าต้องดูแลแบบว่าทั่วๆไปที่แบบว่าดูแลแบบคอยแบบว่าขนมมาให้หรือว่าคอยดูแลเอาน้ำอะไรเป็นแบบว่าดูแลรวมๆเลยค่ะแต่ว่าวันวันที่ถ่ายอยู่หนูก็ได้เป็นฝ่ายเสียงซะงั้นเลยค่ะเพิ่งรู้ตอนนั้นเหมือนกันว่าต้องเป็นฝ่ายเสียงแล้วก็งงมากแบบว่าเป็นฝ่ายเสียงแล้วพี่เราใส่ชุดกระโปรงมาเลยแล้วก็คือพอบเยอะมากใส่กระโปรงแล้วก็ยังต้องใส่กระเป๋าสะพายค่ะแล้วก็ต้องถือของเยอะมากคือแบบถือทั้งไมค์ถือทั้งสายไฟคือแบบต้องถือแบบนั้นเดินตลอดอะค่ะถือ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 โอ้โหสุดยอดแต่ว่าพอแบบว่าเดินถือขึ้นไปเรื่อยๆใช่ไหมเราต้องเดินขึ้นไปขึ้นไปเองค่ะคือเราเริ่มตั้งแต่ลงจากรถแล้วก็ต้องถ่ายเดินขึ้นไปเรื่อยๆใช่ไหมคะเดินขึ้นไปเรื่อยๆจนไปถ่ายที่ทุ่งที่ทุกคนเห็นทุ่งที่มันสวยๆค่ะแต่ว่าพี่เขาก็ช่วยถืออยู่ค่ะไม่ได้แบบถือเองตลอดหนักไหมอืมไม่เท่าไหร่ค่ะแต่ว่าพอถือไปเรื่อยๆก็เริ่มแบบเริ่มล้าเพราะว่าถือนานก็เริ่มล้าแต่ว่าไม่ได้หนักขนาดนั้นเบาอยู่ค่ะแต่ว่าตอนแรกที่งงอ่ะคือเขาแบบว่าให้หนูทำเป็นเก็บเสียงใช่ไหมคะเพื่อแบบจะได้ภาพสวยๆอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็มีสายไฟที่ไม่ได้เสียบอยู่อะค่ะก็แบบว่าเอ๊ะเก็บเสียงแต่ว่าสายไฟก็ยังอยู่แล้วก็ต้องเก็บทำเป็นเก็บเสียงไปแล้วก็มีภาพเยอะเลยค่ะแบบว่ามีภาพที่พี่เขาพี่ๆที่เขาถ่ายไว้เยอะมากเขาก็เอาลงในกลุ่มค่ะมีภาพที่ยังไม่ได้ลงอีกเยอะมากเลยค่ะเหมือนแบบว่ามันถูกเก็บเอาไว้มาสักพักหนึ่งใช่ไหมคะเพราะเราไปถ่าย MV กันก่อนหน้านี้นานแล้วแล้วก็เก็บเอาไว้ยังลงไม่ได้อยู่สักพักใหญ่ๆค่ะพอมันลงได้ปุ๊บก็มีภาพที่จะรอลงเต็มไปหมดเลยค่ะ